น้องเพิ่นยังบ่เมียกอยู่ยายไปอยู่หัน
มันมันแพงสิมันยังหนี
โอ้ค่าเช่า
อืมเพราะว่า อืมแมน มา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 ซอยกันมาซอยกัน
ค่ะเชิญค่ะ
เขา
ค่ะ
อยู่ในโรงเรียนยังไม่เสร็จคุณจะ แต่ว่าเขามีขายรองเท้าฟุตบอลฟุตบอลอยู่แต่ว่าเป็นตา พระเพื่อนเอามาขาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูหยอดให้พี่โต้งขาย
ทำบุญ กินทาหักข้าวกินเองแล้วเด้อเท่าเลยมาจ้ะจ้ะเตาต่อไปนี่แหละ สองคูพอแล้ว สำหรับผู้ใหญ่เด็กหน่อยมันกินผู้ละคูมันซิ่งไปก่อนเดี๋ยวมันวนมาไหมบอกว่าเด็กก็ยังกาแฟอยู่ดอนเนาะเขาขายมือละสามเฟส เฟสละประมาณยี่สิบแก้วละเกือบสองร้อย ไม่มีการสั่งไลน์สั่งอะไรทั้งสิ้นเดิน เสียบซ้ำไหนวะลองมากินละโอ้เดี๋ยวมาหิวเขาเขาเขาเที่ยงเขาแรกไม่อยากเลย อยู่ในโรงเรียนยังไม่เสร็จคุณจะอันนี้เอากำลังจะได้กินไปทางไหนแล้วอาจารย์
จ้ะ
เนาะกำลังจะได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังค่ะ
กำลังจะ